สบายดีทุกคนสบายดีเมื่อสุขุสุคนเด้อพบกับค่อยซ่องสมสุกสาวผู้ไทย ตอนนี้กาเทงเทงทุกคนเอ้ยมื้อนี้มาตัดลำมันต้นอย่าไปคุดกับปูแดงมากแกงกินง่ายเซอร์อัน คุดกับปูแดงเซอร์นางเล่า มากแกงกินง่าย ว่าสิได้บ่ไปลุ้นน้ำเดียวเลยทุกคน เฮาป่าเฮาดง ขุด หาคุดกับปูแดง อยู่ใช่ไหม เขาเห็นแล้วทุกคน เห็นแล้ว นี่ หูกับปูแดง
อ้าว หาก็เอาเฮามา
ตัดลำมันต้นทุกคนเลย เมื่อนี้ก็ตัดลำมันต้น แล้วก็ มาคุยกับปูแดงกินง่าย แกงเจออันนะ แกงเจอนางเล่า ก็น่าหุ่งกับปูแดงไง คุกแล้วทุกคน นี่ทุกคน ตัวแม่อี แม่ไข่
แม่ไข่เต็มท้อง
ได้แล้วตัวนึง ไปไปต่อ นี่เห็นแล้วทุกคน นี่เนอร์พูด อืม ไม้นี่โลด เอาไม้หัวทุกคนเลย น้ำกันนะ ตัวแม่แล้วทุกคน
ตัวใหญ่เลย
นี่ ตัวแม่เอ้าแม่ไข่นะ ไข่มันโอโน่แล้วทุกคน
ลาลาหูนี่มาคุณ
ตัวแม่ อู้ค่อยซับทุกคน ค่อยซับมันแล้ว ตัวผู้ทุกคนตัวนี้ตัวผู้
ลุ้นเนาะตัวผู้หรือตัวแม่ ตัวแม่
ตัวเมทุกคนอุ้ยตัวเยอะ ตัวเมอีกแล้ว วู้ พุ่งมาทุกคน
บ่เลิกบ่ได้ตัวนี้เนาะ
จะกลับมือค่อยนะ มันย่อกลับมือค่อยอยู่ไงทุกคน ตัวน้อยตัวนี้นะตัวน้อยๆนึง นี่ ตัวผู้อันนี้
ตัวผู้มัน น้อยเนาะน้อยกว่าตัวแม่ เออ
กระปูแดง
ตัวผู้ตัวแม่
โต้เมียโต้ผู้ <laughs> ยามนี้นะมันอืดทุกคนเอ้ย ยามเดือนสิบเอ็ดเดือนเดินสิบนั่น มันช้อนยามนี้จ้างไปทั้งโลกไปหาช้อนเดียวหมดแล้ว
แม่กับแม่ตลกกว่าลูกอีกทุกคน
เห็นมาเลิกกาออกไข่ออกกระเตียวมาละ
พี่เล่า น้องน้ำเห็นแล้ว ว้าว
ได้แล้วทุกคนเลย ลุ้นเนาะ
ตัวน้อยนิดขนาด
ตัวผู้หรือตัวแม่ ตัวน้อยตัวนี้น่าจะตัวผู้
ตัวผู้
น้อยดิ ตอนนี้แม่ก็ขุด ตัวผู้
นี่ที่เรากินก็อ่ะมอย
นี่มาขุดอยู่นี่แม่ พุ่งระบบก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 บอยู่
มุยปุยทุกคนเอ้ย
เขาเอามาแล้วเนาะดอกของแคนน่ะ
ยอดมัน
ยอดของแคนน่ะ
ฮักกันหมดแล้ว
ตัวน้อยนิดขนาดทุกคน
น้อยนิดก็เอาเลย
นะแม่อยู่
นี่
นี่
นี่น้อยหนึ่ง
ปาน
ขาน ขานแล้วเพิ่นว่า
เยอะ วุ้นเลือกที่โต๊ะวุ้นเลือกที่โต๊ะ
เยอะน้อย นี่คุ้มแล้ว หมุนนี่ละทุกคน
ตัวน้อยตัวน้อยตัวนี้เอ้าอันบาป
โอ้ยสับ
หมุนปุยตัวผู้
ตัวผู้ ตัวมันน้อย
ตัวแม่อย่างดี แต่ตัวน้อย
ตัวนี้น้อยหนึ่ง
แต่ตัวน้อยๆนึง
น้อยก็มีไข่เห็นตัวแม่นะ เออมึงผ่ายาคนนะ
โอ้ทุกคน ชงมาเลยทุกคน โอ้ โอ้ น้องเขากะหากระเบาะตอนที่ค่อยเฮาป่ายาทุกคน
เดี๋ยวคิดว่าเห็นเนาะเขาย่างลิจะแซ่ตัวมันย่างผ้าไป
อ่ะทุกคนเอ้ยอันนี้เขาว่าไข่สาร
ไข่
ไข่สารอันนี้เป็นไข่มัน
ทางเราเฮาก็ได้ซ้ำนี้ ไปไปแกงกันเลย ตอนนี้แม่กะซ้อมจะแกงทุกคน กระปูแดงเฮา มีนางเล่ามีหวายมีอันพี่รู้ว่าแม่
มีสาร นะสาร ไข่มันอันนี้นะไข่สาร
ไข่สาร มีไข่สารแล้วก็ หวายนางเล่ากับปูแดงทุกคน อันนี้คือน้ำยานางที่เฮาจะแกงเสื้อนั้น แกงเสื้อนี่มันจังแซ่บทุกคนเลย
ตีเลย <laughs>
กุ้มแสดงทุกคนกุ้มแสดง
ค้างซะแล้วเลย เออ พดแล้วทุกคน หอมห่วยห่วย เยอะเข้าเดี๋ยวบ่ายโมงกว่าละ อืมเป็นแต่แซ่บเลย
ภาษาลำบาน
มาเด้อทุกคนกินข้าว
กินข้าวน้ำเดียวด้วยทุกคน
แกงกระปูแดงใส่หวายใส่นางเล่า ตอนบ่ายเหมือนตอนเทง
ทำเลยนะ
มันไก่กันยามกินข้าวละ อืมแซ่บบ่ถูก
เบิ่งแซ่บก่อนซิมบ่
แซ่บทุกคน
น่ะนางเล่าก็เป็นแต่แซ่บ
แซ่บ
เออ
เอาป้าเอาป้าไปให้เจ้ายูทูบนี่ได้ปะ
นี่ล่ะ น่ะหวายของเจ็บอ่ะ
ก็เก่งก็อีซุกอีซุกคือได้อายคือป้าดิก็จะตลกใจละ
อันนี้วายทุกคน อันนี้นะขม
คมคมแซ่บ อืมเบิ่งแน่กับปูแดงนะมีแต่ไข่ทั้งหมด มันออกกระเตียวแล้ว
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ทุกคนขอบใจที่อันเฮามาเบิ่งฝากกดติดตามในเด้อเป็นเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังเจอเฮ้อสาวซุกเฮ็ดคลิปต่อไป